ท่านที่ชื่นชอบการเที่ยวทะเลที่มีหาดทรายขาวทะเลสวยน้ำใส เที่ยวได้แบบสบายใจและสบายกระเป๋าที่นี่เลยเกาะกูดตอบโจทย์ทุกข้อโดยเฉพาะสบายกระเป๋า เพราะ T Sarah ไปกับเพื่อนสองคนจากบุรีรัมย์ไปถึงกรุงเทพแล้วก็ไปที่เกาะกูดจังหวัดตราด แล้วเที่ยวแบบ สบายๆมากเลยค่ะ นอนเพลินๆตั้งสี่คืน จ่ายด้วยงบแปดพันต้นๆเอง นี่เป็นการเดินทางโดยรถทัวร์โดยสารครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปีก็ว่าได้ เพราะ T Sarah เคยใช้บริการรถทัวร์มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ในสมัยที่ยังอ้ออยู่ ปัจจุบันก็วัยเกษียณแล้วก็เป็นห่วงเรื่องการเข้าห้องน้ำนะคะ แต่ก็ให้ระวังการทานอาหารและน้ำจึงไม่มีปัญหาค่ะ การเดินทางครั้งนี้ใช้บริการของนครชัยแอร์ซึ่งมีที่นั่งกว้างขวางนะคะ ดูเหมือนจะกว้างกว่าที่นั่งในห้องโดยสารของเครื่องบินที่ T Sarah เคยขึ้น ซึ่งเป็นชั้นประหยัดซะอีกนะคะ แล้วยังเอนนอนได้ด้วยนะคะ ขอเล่าลัดตัดตอนมาที่การขึ้นเรือเฟอร์รี่นะคะ เรือเฟอร์รี่ที่นี่ของบริษัทบุญสิรินี่มีสองชั้นนะคะ ห้องโดยสารที่อยู่ชั้นล่างนี่จะกว้างจุคนได้มากทำให้แอร์มันไม่ค่อยเย็นนะคะ แต่ห้องโดยสารชั้นบนจะเล็กกว่าแล้วก็มีป้ายว่า วี ไอ พี จะเก็บเงินเพิ่มร้อยหนึ่งนะคะ แอร์จะเย็นฉ่ำนะคะ แต่บางคนก็กลัวว่าเขาจะมาเก็บเงินจริงๆแล้วก็ไม่เห็นมีใครมาเก็บนะคะ ทั้งเที่ยวไปทั้งเที่ยวกลับค่ะ
อืมสวยมาก ตอนนี้เราก็ขึ้นเรือเฟอร์รี่แล้วนะคะ เพื่อไปเกาะกูดค่ะเกาะกูด อันนี้เป็นชั้นสองของเรือนะคะ เนี่ยเป็นห้อง วี ไอ พี นะคะ มีทีวีมีแอร์ นะคะ มุมทางด้านนู้นก็จะมองเห็นทะเลค่ะ เนี่ย ห้องนี้จะเล็กกว่าชั้นล่างนิดหนึ่งค่ะ วีมันจะโคลงเคลงนิดหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้ติดชายฝั่งท่าเรือที่เราขึ้นนะคะ นั่นก็รถรับส่งค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงเกาะกูดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการรอขึ้นรถ นะคะ เป็นรถสองแถวจากโรงแรมนะคะ จะมารับส่งผู้โดยสารนะคะ เนี่ย เขาก็มีการประสานกับบริษัทว่าเราจะได้ขึ้นรถเบอร์อะไรนะคะ แต่ละคนแล้วก็แต่ละโรงแรมจะได้เบอร์รถที่ไม่เหมือนกันค่ะ สองคืนแรกนี่เราไปเข้าพักที่แมงโกรฟบังกะโล ที่พักของเรานี่ก็อยู่บนเนินเขานะคะ ต้องเดินขึ้นเนินนิดหนึ่ง อันนี้เตียงแบบเตียงคู่นะคะ สวยมาก ก็จัดไว้อย่างสวยเลยค่ะ อ่า ดูบรรยากาศโดยรอบค่ะ ดูบรรยากาศโดยรอบเลยนะคะ เป็นห้องเล็กๆนะคะ ขนาด สำหรับสองคนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่แขวนเสื้อผ้าค่ะ อาจจะไม่อยากเปิดแอร์ อาจจะมาเปิด นี่ เปิดหน้าต่างก็ได้ค่ะ พอดูไปแล้วบรรยากาศนี้น่าจะ ไม่ร้อนเลยค่ะ หน้าต่างก็มองไปเห็นวิวทิวทัศน์นะคะ อ่า ที่อยู่รายรอบนะคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นที่พักที่ติดคลองมีเรือคายักให้เราไปพายเล่นนะคะ พวกเราก็มักจะพายเล่นตอนเช้าๆนะคะ อาจจะพายไปตามลำคลองเพื่อชมวิวทิวทัศน์หรือจะพายออกไปที่หาดคลองเจ้าก็ได้เลยค่ะ
ตอนนี้อากาศครึ้มนะคะเหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้ม เนี่ยเจ็ด
สองคืนหลังนี้เราไปพักที่สยามบีชรีสอร์ทนะคะ ก็เป็นที่พักตากอากาศริมทะเล
ลงจากบ้านพัก นะคะ แล้วก็มาถึงชายทะเลเลย เดินมาไม่กี่ก้าวก็ถึงชายทะเล ชายทะเลอยู่ตรงนี้เอง เรามาดูบรรยากาศชายทะเลของสยามบีชนะคะ ก็เหมือนอ่าวส่วนตัวนะคะ หาดส่วนตัวของเขาเลยนะคะ เนี่ย เราเดินไม่กี่ก้าวเราก็ถึงสยามบีชนะคะ เนี่ย เรามาชมบรรยากาศกันค่ะ
ตอนนี้เรามาดูค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายที่หนักสุดก็น่าจะเป็นเรื่องของที่พัก แต่ที่พักเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาขนาดไหนนะคะ แล้วมันก็จะมีช่วงที่ High Season Low Season อีก อันนี้ก็วางแผนการเดินทางแล้วกันนะคะ ตรงนี้นะคะ อันดับสองนะคะ ก็จะเป็นค่ารถค่าเรือของบริษัทบุญสิริ อันนี้ค่ารถจากกรุงเทพ ไป ท่าเรือนะคะ แล้วก็ขึ้นเรือไปเที่ยวไปเที่ยวกลับนะคะ อันดับต่อมาคืออันดับสามก็จะเป็นค่าอาหาร ค่าอาหารนี้เฉลี่ยไปแล้วก็ตกมื้อละสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวนะคะ ก็คือ หนึ่ง หัดขับรถมอเตอร์ไซค์ให้คล่องค่ะ เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้นำรถเข้าไปในเกาะเลยค่ะ สอง เอาชุดว่ายน้ำแบบ two piece หรือแบบ one piece ไปด้วย
นอกจากเรามาพายเรือแล้วนะคะ ก็สังเกตเห็นว่า มีนักท่องเที่ยว
เขาใส่กันให้เกลอเลยค่ะ ธรรมดามากเลยนะคะ T Sarah เสียดายจังที่ไม่ได้เอาไปนะคะไม่เช่นนั้นทุกคนจะร้อง
การมาพายเรือก็เป็นการพักผ่อน
อื้อหือ โอ้ เขาปลงอนิจจังกันนะคะ สังขารไม่เที่ยงหนอค่ะ